เอาละครับเพื่อนก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับเดี๋ยวรับช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ran Cafe Gen สอง นะครับเซิร์ฟเปิดได้ เจ็ด เดือนตอนนี้อัปเดต หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อาวุธบอส อี พี สี่ เข้ามานะครับ เปิด map สำนักงานกำแพงซ้ายกำแพงขวา สามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ นะครับ เปิด map เรือนจำไว้ตีบอสเพชรชาติขวานไฟได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเวลตันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ทำไงดีนะครับเผื่อในกรณีที่ไม่มีคนพาเวลนะครับเซิร์ฟเราเวลหนึ่งสามารถเข้าโตเกียวพิเศษได้เลยนะครับ ขอย้ำไว้ก่อนนะว่าเวลาคนมาใหม่ซื้อบัตรกับแม่ค้าอะไรเงี้ยต้องบอกแม่ค้าด้วยว่าต้องเป็นโตพิเศษเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีโตธรรมดา โตธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีชุด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า drop นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็หาตี้เข้าไปในโตเกียวพิเศษได้เลยนะครับ ให้สังเกตขวามือล่างตรงนี้นะครับจะมีระบบค้นหาปาร์ตี้อยู่นะครับ แล้วก็ค้นหาปาร์ตี้ให้เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมก็เนี่ยโตสองโตสามโตสี่นะครับก็โตพิเศษเท่านั้นทุกคนเห็นไหมก็พอได้ตี้แล้วเราก็ซื้อบัตรกับแม่ค้าได้เลยนะครับ สังเกตโตดีๆนะ ก็วันนี้ผมจะมาเก็บเวลให้ดูว่าเวลนานแค่ไหนกว่าจะตันนะครับ เซิร์ฟเราตอนนี้คูณอยู่ ยี่สิบห้า มีของคูณอีก เจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีโบแดงอีกหนึ่งมึงเวลได้สบายๆเลยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเวลไม่ทันนะครับ อย่างที่แจ้งไปในข้างต้นนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเราคูณ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วมีของคูณอะไรบ้างนะครับ มีแหวนคูณ สอง วงนะครับ ที่เป็นแหวนคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ จะมีสร้อยแล้วก็จะมีต่างหูด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกแม่ค้าว่าซื้อบัตรโตพิเศษ แล้วก็ซื้อของคูณ เจ็ดจุดห้า แม่ค้าจะเข้าใจเลยนะครับ ง่ายๆก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ของเด็กใหม่มีอะไรให้บ้างครับ แอดแบงก์ก็จะมีบัตรล็อกของสวมใส่ให้ บัตรล็อกเป้ บัตรล็อกล็อกเกอร์นะครับ เวลาเผื่อ ไอ ดี โดนแฮ็กเขาไม่สามารถเอาของในตัวเราโยนทิ้งได้นะครับ แต่ก็ของตกได้เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะครับ นี่ของเด็กใหม่นะครับ มีจะมีอาวุธให้ จะมียาให้นะครับ จะมีหมาให้นะครับ เนี่ยสร้อยไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ สร้อยมีอยู่แล้วเห็นไหม จะมีสร้อยอยู่แล้วนะครับ สร้อยก็เก็บไว้เผื่อเวลครั้งหน้านะครับ แหวนแกะเลยนี่เห็นไหม แกะให้เรียบร้อยนะครับ เด็กใหม่มาแบบสามารถ Copy ผมได้เลยนะครับ ง่ายๆ นี่มีบ่งมีบอร์ดใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ยาสามวันนะครับ เซิร์ฟนี้อย่างที่บอกไปตอนนี้คูณยี่สิบห้าเวลก็เต็มที่ผมว่าน่าจะสักสิบสองชั่วโมงก็จะตันแล้วล่ะนะครับ ถ้าเราได้ตี้แบบตี้คุณภาพอะเนาะ เออถ้าเราไม่ได้ตี้ไปเปื่อยๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปเวลในโตกันว่าใช้เวลานานแค่ไหน เวลหนึ่งเข้าโตจะตายไหมครับแอดแบงค์ไม่เหลือเหี้ย กูบอกเลยว่าไม่เหลือไงแต่มันแบบมันสะดวกสบายไงสำหรับคนที่แบบว่าแอดแบงค์ผมแบบอยากมาเล่นอะไรเงี้ยแต่แบบไม่อยากซื้อตัวผมอยากปั้นเองอ่ะเนี่ยผมก็แนะนำแนวทางให้แล้วเออทีเดียวร่วงไอ้เหี้ยโง่ดีนัก <laughs> ครับถ้าในกรณีที่ไม่อยากเวลโตได้ไหมนะครับไม่อยากเวลโตอ่ะมันจะเสียเวลามากเพราะว่า map map ทั่วไปอ่ะมอนมันน้อยแล้วก็เสียเวลาเวลด้วยเผื่อไม่มีคนพาเวลนะครับก็จะลำบากทุกคนอีกเพราะฉะนั้นแล้วเวลแบบนี้ง่ายกว่าสร้างตัวมาหรือไม่ก็ซื้อ ไอ ดี เลยง่ายกว่านะครับในกลุ่มซื้อขาย Ran Cafe มี Discord ด้วยนะครับมีหน้าเพจเรียบร้อยเดี๋ยวแอดแบงค์เอ่อทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะเนี่ยแล้วก็ยืนดูดเขาไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีตี้ยืนดูดอยู่เนี่ยเราก็มาขอพี่เขาดูดนะครับแอดได้ตี้ยืนดูดแล้วก็ยืนดูดได้เลยทั้งวันทั้งคืนนะครับตัวไม่เด้งนะครับไม่ต้องเปิดบอร์ดแลนนิวไว้ก็ได้นะครับขอแค่บอกเขาว่า เอ่อยืนดูดเนาะก็ยืนดูดทั้งวันไปเลยนะครับสบายๆเป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการเก็บเวลบอกแล้วว่าง่ายมากใน Ran Cafe นะครับต่อไปถ้าเวลตันแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อดีเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับไปลุย ก็นี่เลยนะครับพอเราเวลตันเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการทำ quest แหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ quest แหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเนี่ยมันจะชื่อ quest ว่า quest สร้างแหวนพิเศษนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับ quest สร้างแหวนพิเศษแบบนี้ก็ทำได้หนึ่งวงแล้วก็ซื้อเอาจาก ในตลาดหรือว่าในกลุ่มซื้อขายก็ได้อีกหนึ่งวงนะครับก็ใส่สองวงนะปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะครับเปิด map สำนักงานด้วยนะครับนี่จะเข้าไปดูนะครับแต่ map สำนักงานเนี่ยต้องทำ quest ด้วยนะทุกคนนะครับทำง่ายๆนะครับก็อ่านอ่านอ่านไปนะครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก ประมาณนี้นะครับมี map สำนักงานก็จะประมาณนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีทั้ง map กำแพงซ้ายกำแพงขวาชั้นสามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบแล้วก็ชั้นสำนักงานเอ่อสำนักงานใต้ดินนะครับก็ให้เพื่อนๆล่าบอสได้เต็มที่เลยสำหรับ Ran Cafe นะอย่าลืมนะว่าเรือนจำก็ยังเปิดแต่ห้องทดลองยังไม่เปิดนะครับทุกคนก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับ Ran Cafe ถ้าไม่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยเวลให้หาของสนุกของกำลังมีราคาเลยที่ Ran Cafe ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายรีบนะใครอยากจะมาก็มานะครับวันที่สิบเก้านี้มันจะปิด season แล้วนะครับก็ทำตัวไว้เอาไว้รอเปิด season หน้าเขาได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย